สวัสดีครับคุณลุ่มแม่น้ำวังนะครับ วันนี้ก็มายกยอตอนเย็นนะครับหกโมงกว่าจะทุ่มนะครับ มารอน้ำนะครับ น้ำทางเหนือแล้วขุ่นแดงครับกำลังจะมานะครับแม่น้ำวังนะครับ มาลองยกดูนะครับ ก็พอได้ปลาเล็กปลาน้อยเมื่อกี้จะไม่อัดแล้วครับ ก็เลยอดใจไม่ได้ให้ให้โอ๊ตอัดให้นะครับ ร้อนมากครับเมื่อกี้นี้ ดูครับบรรยากาศแม่น้ำวังตอนเย็น
นี่ครับบรรยากาศตอนเย็นเนาะ น้ำกำลังมาอยู่ครับ
น้ำกำลังมานะครับ กะว่าจะไม่ถ่ายแล้วเนาะ เสียดายไม่เก็บปลาเข้ากับหมูกับหมู อุ้ยโอ้ตัวเบลเลอร์เลยนู่น
อืม
นั่น
อันนี้พระอาทิตย์กระตกนะครับ อื
จะทุ่มแล้วครับท้องฟ้าก็สวยดี
ม
น้ำใสๆครับ อาจจะประมาณสิบนาทีอะ ขอสักฝูงเถอะ นี่ไง นี่ครับนี่ครับ ผมสองตัวเนาะ นี่ครับ นี่ช็อตเด็ดครับนี่ นี่ครับ เก็บปลาก่อนนะครับ
โอ้ พุ่นครับออกพุ่น
อืมกล้องเห็นไหม ปลา
ยังไง
เห็นรูปไหม นี่
อืมออกคำแล้วคุณครับออกคุณ
นี่น่ะเป็นฝูงน่ะ ปลาก็ออกนะครับแต่ว่ามันน้ำมันใสเนาะ นี่ไง
อะไร
เอ็งถามหาไว้เหรอปลาบางนี่
<laughs>
เริ่มมืดไปหน่อยเนาะคิดช้าไปหน่อยเนาะที่จะอัดคลิปอ่ะเมื่อกี้ปลาขาวเข้ากำสี่กำห้านะครับไม่ได้ถ่ายเนาะเสียดาย โอเคครับฟ้ามืดแล้วครับเนาะเดี๋ยววันหน้ามาทำคลิปให้ชมใหม่นะครับ มันก็มี <laughs> เห็นปลาเข้ายอสามสี่ตัวเนาะแล้วก็มันมีในกระชังครับที่ก่อนหน้านี้ที่ไม่ได้อัดคลิปนะครับ คลิปนี้อาจจะไม่ค่อยม่วนนะครับนะมาลอง มาลองไม่วางนะครับรอน้ำมานะครับน้ำกำลังมาถึงนะครับน้ำขุ่นเนาะ โอเคครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้ามีโอกาสมาจะถ่ายคลิปให้ชมอีกนะครับเนาะโอเคครับแล้วก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวดูผลงานปลาด้วยนะ ยกกันเนาะ
<coughs> ครับสวัสดีครับ นี่ครับ มาดูผลงานปลาก่อนนะครับ เห็นบ่เนาะที่จะห้าตัวครับ
โอเคครับเดี๋ยวไปสรุปผลปลาให้บ้านได้ชมอีกทีเนาะ
โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
โอนห่างไปไกลลวดหนามเป็นหมดเลย
สรุปผลปลาเย็นนี้เนาะพอได้ปลาเล็กปลาน้อยครับนี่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  หมดยัง
หมดแล้ว
ผลงานเย็นนี้
ปลาน้อยก็ถ่ายได้
ถ่ายรูปหมด นี่ครับนี่ปลาส้มทรายเนาะปลาจร ปลาขาวนี่ครับ โอเคขอบคุณท่านผู้ชมเนาะสวัสดีครับ โอ้ปลาตะเพียนหางแดงนี่นานี่
อืม
เนี่ย
ปลาสลิดปลาสลิดน้อยไหม